ขออัญเชิญเทพไทยเทวาเจ้า ตามขุนเขา ภูมิมา อย่านิ่งเฉย ฉันจะตุมมหาราชิกาอย่าละเลย จะได้เอ่ยบทอัญเชิญ เหล่าเท วา จอมคนทันตะวันออก ผู้ยิ่ง ใหญ่ ทางทิศใต้จอมกุมพัน นั่นรักษา ท่านจอมนาคตะวันตก ยกบูชา จอมยักษาอยู่ทิศเหนือ ช่วยเกื้อ กูล ตาวติงสาภพ ที่นบ นอบ เห็นชอบตามหลักธรรมช่วยนำนุน ขออินทราธิราชเจ้า เข้าร่วมบุญ เขารบคุณศาสดา โดยครา ครัน ฉันยามามหาเทพที่ศักดิ์สิทธิ์ ผู้มีฤทธิ์เดชา แห่งสวรรค์ ท้าวสุยามเทวราช มาร่วมงาน อธิษฐานวันไหว้ครู บูชา ธรรม สันดุสิต เทวราชประกาศกอง เชิญพี่น้องเทวดา มาตอกย้ำว่าวันนี้มีพิธีขมากรรม อยู่ในท่ามกลางพุทธ มหาชน ฉันนิมมานรดี ที่สูงส่ง ให้มุ่งตรง ต่อพิธีสร้างกุศล วันนี้วันไหว้ครูอันมงคล โปรดช่วยดล ให้พิธีนิรม เย็น ปรนิมมิตวังสวัสดี สูงสุดที่เหล่าเทวาสิ้นทุกเข็น หกชั้นฟ้าเทวดาเชิญมาเป็น เพื่อให้เห็นเป็นพยาน งานไหว้ ครู
ประนมหัตถ์นมัสการประสานเนื้อก้าวไหว้พระไหว้เจ้าเป็นมงคลชายไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลไหว้อินส่วนเนื้ออาจบนไกรราติงหอนไหว้นาลายสี่กรที่ท่านเป็นใหญ่ไหว้ฤาษีโคดมลูกประนมไหว้ทั่วคุณพระฤาษีตาวัวฤาษีตาไฟพระฤาษีกลายโกที่ลงโลดเหลืองเวทไหว้ครูพระพิฆเนศพระพิฆนายคู่ปาดสวัสดคู่อาจสวัสดทั้งคุณอากาศคู่อักขระอักษรไทยไหว้พระภูมิเจ้าที่แม่ธรณีเจ้าทางไหว้แม่ยานางที่ในป่าใหญ่เอาไหว้แม่โพศพแม่ธรณีแม่คงอาคาแม่อาคีแม่พระพายเอาไว้คุณมารดาที่เมตตาปกเกตคุณครูนักเทศและทุกองค์ไปครูพักรักจำและครูพร่ำครูสอน ว่าครูสอนในเชี่ยวเชิงกรอย่าได้ขาดหายละองค์เทพทั้งสิ้นทั่วพื้นดินและแผ่นฟ้าจงเสด็จลงมา อวยพรชัยขออัญเชิญพระสัมมาพระพุทธเจ้ามาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมมาอยู่บ่าซ้ายเชิญพระนารายณ์มาอยู่บ่าขวานะเชิญแม่คงคา มาเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายมาเป็นลมปากขออัญเชิญพญานาคเป็นสร้อยสังวานขออัญเชิญพระการเป็นกองดวงใจเอ่ยช่อมากอกเจ้าดอกลำไยเอ่ยช่อมากอกเจ้าดอกลำไยเชิญมาไว้ไว้สู่ พิธี เอ่ย